สวัสดีเช้ามื้อนี้ครับ อากาศหนาวๆนะครับ มาเจอกันอยู่บน ทุ่งนานะครับ มาซื้อมงหนูนะครับ ซื้อเมื่อวานนี้มื้อนี้ก็มายามครับเอ้ยหนาวขนาดประมาณ สิบเจ็ดองศานะครับลมเย็นๆเมื่อคืนนี้ลมพัดเย็นขนาดนะครับ ไปเบิ่งกันครับว่าจะได้ไม่ได้นะครับ เสื้อตะปีกายนี่ครับกับดักหนูมงหนูยังมีแต่สักโตอยู่ครับ ได้เด็ดหนูตีเอาแต่รถเกี่ยวนะครับหนูเสื้อม่วงเสื้อผลือกับดักก็ยังไม่ได้นะครับไปเบิ่งกันว่ามื้อนี้จะได้ไม่ได้ครับ ม่วงหนูผมเลยเสื้ออยู่สามมื้อครับถ้าสามมื้อมีที่สักโตกะก็ฮือมื้อนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อแรกนะครับไปเบิ่งกันเลยครับ นะครับอันนี้คือหมายที่ซื้อนะครับ ข้างข้างหน้าที่เกี่ยวเข้าแล้ว นะ วันนี้มีแหมนเนาะ ได้ซื้อ น่าจะแถวๆนี้แหละครับต้นไป อันนี้ให้ซื้อ หนูแลเล่นถึงแมน อ่ะหลังเลข อันที่ซื้อนะครับ ซื้อหลังเลขซื้อเลย อ่ะ หลังเลขครับ มีต่ำ หลังที่สองก็มีต่ำครับนี่ หลังที่สามก็มีต่ำ เห็นแตะกี้เตือน หนูก็หากินยากแท้ ที่สามมีไซนะครับ หลังที่สามมีพิ นี่ก็มีต่ำคือเดียวครับนี่ ยังคือเก่าอยู่ อันที่สี่ คือเก่า อันที่ห้าก็คือเก่ามีต่ำหนูก็มีออกเนาะลงแหงวะ อันนี้หก มีต่ำ หลังที่เจ็ด ยังคือเก่า เสื้อสะดุดหนูไม้นี่ หลังที่แปดก็คือเก่า หลังที่เก้าก็คือเก่าครับหรือว่า หนูไม่ออกครับ ฝนตกโอ้ลมเนาะ หลังที่สิบ ก็คือเก่าไม่ได้ต่ำไม่ได้เติมเลย เอ หรือหมดแล้วบ่ หลังที่สิบเอ็ด อุ้ยต่ำอยู่ต่ำอยู่ โอ้โห มันออกสากกระปูมาซื้อครับ หลังที่สิบเอ็ด หลังที่สิบสองก็คือเก่าไม่ได้ หลังที่สิบสาม ก็คือเก่าอยู่บ่ คือเก่านะครับ หลังที่สิบสี่ คือเก่า เอ๊ะมีคือครับมื้อนี้ คือมีคือแท้เนาะ <coughs> ไปลุ้นกันทั้งเทิงครับข้างล่างหมดละ มีหมาเลย ปีศาจเสื้อที่ขนาดได้นี่ ยังไม่ถือครับ เดี๋ยวเขาไปกินหมดละทางคือยังใหม่ๆอยู่เลย ไปซื้อละ ว่าซื้อแถวนี้นะหลังหนึ่ง ไปแล้วครับ ยังมาหา ไม่เอาหือ หรือว่าหนูสลาดป่ะครับ หนูสลาดแล้วไม่ที่ หนูสลาดเกินไป วันนี้ก็เสือกแล้วมีหลายครับมันจีนแข็ง ยังคือเก่า คือเก่า ยังคือเก่าไม่ได้ตรงไม่ได้ต่ำไปละพี่น้องเอ้ย คือเก่าอยู่ คือเก่าครับไม่ได้หูไม่ได้หู ไม่ได้ต่ำไป คือเก่าอยู่นี่ก็ ครับเช้าๆนะครับบรรยากาศดีๆนะครับมื้อนี้ยามมาแล้วนะครับ มีถือสักโตมีติ่งมีติ่ง นะครับหรือว่าหนูมีหากินมาครับแต่ว่าคุยยังใหม่ๆอยู่นะ แต่ว่า มีถือเลยนะครับบรรยากาศสวยๆงามๆนะครับ เดี๋ยวอีกสองมื้อนะครับเราเรามายามต่อ มีถือก็หื้อนะครับหื้อมือ อ่าเห็นถือก็ถือไปนะครับผมมีโอกาสสามมื้อเท่านั้นนะครับ นี่เจอกันไหม